ครับ วันนี้มาถ่ายสระบัวให้เบิ่งครับ บัวแดง บัวแดง บัวเต็มสระครับ นะครับ บัวเต็มสระ บัวกำลังบานครับ น้ำเต็มสระคือกันครับ เพิ่นมีอัน อันนั้น เพิ่นมีโซลาร์เซลล์ดูดน้ำนี่บ่อบาดาลเพิ่นครับ เพิ่นเจาะบาดาลดูดน้ำ <coughs> กระท่อมนาเพิ่น บ่แม่นแต่กระท่อมนาเดะครับ เพิ่นนอนอยู่นี่ตลอด น้ำใช้น้ำกินน้ำใช้ก็มีบ่อด ชีวิตของชาวนาครับ จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวพาเบิ่ง สวรรค์บ้านนาอยู่ไหนน่ะ ครับ ครบเครื่องเรื่องการเกษตร นี่แหละครับ แล้วก็ มันเป็นอันข้าวนาปรัง กำลังสิพอเกี่ยวแล้ว พอแล้วล่ะครับ เหลียวเบิ่งแดงครึ่งแล้ว แสดงว่าใบ ปีมันแห้งแล้ว พอเกี่ยวแล้ว นกก็หลาย นกกินข้าวเพิ่น มันก็มีไอ้แนวไล่นกคืออั่นว่าวเพิ่นล่ะ ยามลมมาก็ลอยลือดาเด้อดา แนวไล่นกเพิ่นก็มีเขียนอันตอนแตนอยู่ครับ นกไอ้หยังล่ะ นกขีเขาเอิ้นนกขีเนาะ กินข้าว หนทาง หนทางคุก หนทางหินคุก ไปนาครับ อยากให้เบิ่ง อันนี้อั่นเพิ่นเกี่ยว เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว นาทุ่งเดียวกัน วันนี้เพิ่นหว่านทีหลังบ่ มันก็เลยได้เก็บเกี่ยวทีหลัง อันนี้เก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นก็ไถ ไถแล้วก็ไอ้ปล่อยให้ฟางเน่าเป็นปุ๋ย อยากให้เบิ่งครับ นี่แหละครับชีวิตชาวนา มันคล้ายๆว่ามันเป็นอิสระของเรานะ สิกินสินอนสินั่งอิหยังได้หมด เพราะว่าชาวนาเดะ บ่เดือดร้อนหยัง เราเฮ็ดงานเมื่อยเราก็นอน บ่มีคนมาบังคับ นี่ล่ะ ว่าชีวิตชาวนาบ่แม่น ไอ้ บ่ดีบ่แม่น ชีวิตชาวนามันเป็นอิสระคือหยัง อยากเฮ็ดก็เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดก็นอนแหม บ่คือไปรับจ้างเขา รับจ้างเขาต้องเฮ็ดหมดมื้อหมดค่ำ จนกว่าฮอดยามมื้อแลงจั่งค่อยได้เซา คันเราตอนเที่ยงเราพักที่โดนแหน่ก็ โอ๊ย ฮอดเวลาแล้ว มาเฮ็ดงานว่าซั้น นี่ล่ะ อืม มันเลยว่า เจอไอ้ ชีวิตอิสระแล้ว มันก็ บ่จำเป็นบ่อยากไปรับจ้างเขาดอกครับ มันเมื่อย คันสิว่า สิรอแต่ขายข้าวหลายก็บ่ ก็บ่ได้ มันก็ต้อง นั่น เอาแค่นี้ก่อนเด้อครับเนาะ เทคนี้ ครับ ขอบคุณครับผู้ติดตาม